สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า เมนูยายหนูนะคะ วันนี้ มาค่ะ มากินนำกันค่ะพี่น้องจ้า เมนูทำน้ำตกหมูเด้อค่ะ ยายหนูทำน้ำตกหมูกินกับผัก มีหน่อไม้ มีบักเขือ มีบักม่วงค่ะ แต่ว่าจานข้าวยายบ่ได้เอามาโชว์ค่ะ มา มาจ้า มื้อนี้เมนูเย็นนี้ เมนูน้ำตกหมู แซ่บๆ เด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้า มากินนำกันจ้า มื้อนี้ เมนูง่ายๆ ค่ะ เมนูง่ายๆ น้ำตกหมูของยายหนูจ้า เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ เฮ็ดเองค่ะพี่น้อง ทำเองนะคะ เมนูมื้อนี้ แซ่บนำกันเด้อจ้า ยายเปลี่ยนชื่อจากภาษาอังกฤษค่ะพี่น้อง ที่แรกเป็นสไตล์ยายหนูเนาะจ้ะ บาดนี้ยายก็เลยเปลี่ยนกลับเป็นคือเก่าค่ะ ยายหนูจ้า ชาแนล จังซี้นะ มันจั่งจำง่ายเนาะค่ะพี่น้อง พี่ๆ น้องๆ เฮากะเข้ามาหายายจั่งจำชื่อง่ายค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษนี่ ทุกคนสิอ่านผิด เป็นภาษาไทยนะคะ ยายหนูจ้า ชาแนล จังซี้เนาะค่ะ ง่ายๆ ค่ะ จำคำหลานเว้าว่าแต่อันโทรมาหาหลานยามใดเนาะ หลานสิบอกว่า ยายหนูจ้า ชาแนล มาอีกแล้ว เพิ่นว่าจั่งซี้ละหลานว่าเนาะ หลานน้อยข่อย อายุอัน 3 ขวบกว่า กำลังเว้าเก่งเก่ง ว่าแต่เฮาโทรไปหายามใด ยายหนูจ้า ชาแนล มาอีกแล้ว เพิ่นว่าจั่งซี้ ก็เลยเปลี่ยนกลับมาเป็นยายหนูจ้า ชาแนล คือเก่าค่ะพี่น้อง จำง่ายเด้อจ้า มื้อนี้ก็บ่มีหยังดอก มาพามากินน้ำตกหมูค่ะ เฮ็ดเองกินเองค่ะพี่น้อง นะคะ มากินน้ำตกหมูนำยายเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ค่ะ มาเด้อจ้าทุกคน มากินค่ะ กินน้ำตกหมูกับยายหนูค่ะ มีข้าวสวยจานหนึ่งนะคะ นี่ข้าวสวยกำลังร้อนๆ ค่ะพี่น้อง อุ่นมานะจ๊ะ มากินน้ำตกหมูกับยายค่ะ พี่น้องจ้า ยายก็ขอบคุณสำหรับ FC เนาะค่ะ ที่เข้ามาหายาย มาเบิ่งคลิปยายเด้อค่ะ ยายก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ มีบางคลิปที่ยายไลฟ์สดก็มี FC หลายๆ คนมาเบิ่งยายค่ะ ยายก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องนะคะ ขอบคุณอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าบ้านใด FC คนใดเนาะ ยายบ่ได้ไปเยี่ยมไปยามถามข่าวนะคะ ยายก็สิไปหาทุกบ้านเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ยายสิพามากินน้ำตกหมูค่ะ ทำน้ำตกหมูตอนข้าวเย็นค่ะ นี่น่าจะเป็นข้าวเย็นแล้วล่ะ เพราะว่ามันตะเว็น เริ่มค่ำแล้วเนาะ น้ำตกหมูเมนูยายค่ะ มากินนำกันค่ะพี่น้อง ยายก็ขอบคุณอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ ไผเบิ่งแล้วคันถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดให้ยายนี่เด้อจ้าเด้อ มามาพี่น้องมากินน้ำตกกับยายหนูจ้าค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี่แหละค่ะพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามเนาะจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ